ทำอะไรคะวันนี้คะ
ต้มไก่ซุปเปอร์
ซุปเปอร์ขาไก่
ไม่ขาคือเปิดตัวไก่เลย
ซุปเปอร์ตัวไก่ ทำอะไรคะ
มือย่างมื
คุณจะกินดีๆไม่ได้เลยใช่ไหม คุณจะต้องหาเรื่องทำเลยใช่ไหมคะ
อย่างมือย่าง สมาชิกท่านใด ห่างหายไป
ก็กลับมาซะ
ให้อภัยทุกอย่าง ให้อภัยทุกอย่างนะ รีบกลับมา
รีบกลับมา ว้าว
โอ้ยใส่ขอบยาวเหยียดเลย
ไส้กรอกยาวเหยียดเลยค่ะ
ลบซื้อมาจากถ้าบอกเปรี้ยว
เปรี้ยวเพราะว่าน้องซื้อตั้งแต่วันจันทร์แต่อร่อย ชอบกินเจ้าแล้วล่ะ
เนื้อก็มีไส้กรอกก็มี
เพิ่ง
ทั้งฝรั่งทั้งอีสาน
ลืมพี่ตุ่งลืมจิ้มมันใช่ไหม
ไม่
ไม่ได้จิ้มมันเลยแตก
จะไม่จิ้มมัน ไม่จะไม่จิ้มมัน
กะให้มันแตกเอาใช่ไหม
ให้น้ำมันอยู่ตรงนั้นมันอร่อย
แตกที่เก่า
เออแตกตัว
แตกคือเก่า
แต่ว่าขั้นจิ้มมันก็แหละ
แต่ว่าน้ำมันไหลออก
มันจะแห้ง
เบิ้งอันนี้ก่อนอันนี้คือแซ่บเนี่ยแต่ว่ามันมีทางเดียวคือต้องย่างอันนี้
โอ้ย
ตัดวะ
มันเกิดมาที่ตัดมัน <laughs> ไม่ได้ตัดแต่ต้น อาจารย์มาเลยเอ๋
คนย่างนะคะ ไม่ใช่ย่างกุ้งนะ ย่างหมูย่างเนื้อย่างไส้กรอก
ย่างอาทิตย์ละครั้ง
ย่างอาทิตย์ละครั้ง ส้มตำ
โอ้โห ตายแล้ว
เอ้าพัดลม
ตัดสองว่ะ
ต่อไปไหน
เดี๋ยว รถแช่
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
เออแตกทุกอย่าง
แสดงว่า ลมมันมาทางนี้นะพี่ตุ่มเนาะมันเหมือนมีลมมาแล้วมัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อปลาทูมาให้กินนะ ลมเปลี่ยนทิศทางเหรอคะวันนี้วันอาทิตย์ค่ะ
วันนี้เป็นแม่ อ๋อเพราะมันไม่สวยที่บ้าน
<laughs> เพิ่งมาสวยตอน4 โมงเย็น
ได้
จิ้มข้าวเหนียวเนาะไส้กรอกนะ
ไส้กรอก
อันนี้คือ
ไส้กรอก
ไส้กรอกไส้กรอกแตกนะคะน่ากินมากเลยค่ะ โอ้ยร้อนไปไหม <laughs> เป่าลม
ถ่ายตอน ถ่ายตอนปอกปาก
เอาข้าวเหนียวมายัดหน่อยสิ โอ้ยหิวจริงนะนี่หิวจริงนะนี่ คนนี้คอยให้กำลังใจนะคะ
ไม่น่าจะพอ ไส้กรอก
ย่างหมดเลยถ้างั้น ไม่น่า นี่ได้จะเอาอะไรอ่ะขิงเดี๋ยวบอกพี่เบล พี่เบลซอยขิงค่ะตะไคร้ใบมะกรูด ขิงกระเทียมพริก
อ๋อ
เพื่อนทำไมไม่อ้ำล่ะคะ ขนาดกัดแค่นี้
อยากหาเดี๋ยวเรา
ฝีมือไม่ถึง
ว้าวน่ากินมากๆเลย ลุย
มาเลยน้อง
เรามีน้ำยาด้วยนะคะ
อืม
อ้ามงำงำ อันนี้ไม่ร้อนใช่ไหมคะ
ไม่หรอ
ไม่เหมือนอันนี้
คนสวยค่ะ คนสวยไม่ขูดมะพร้าวนะคนสวยทุบถั่วให้ค่ะ ปกติแม่เบี้ยเขาจะขูดมะพร้าว หาอะไรคุณฉัตรชัย ผิดพลาดด้วยวันนี้น้องใส่ข้าว เหนียวขาวน้อยไปมันเลยเป็นแข็งๆเยอะกว่า
เดี๋ยวขาวอ่ะ
ใช่ค่ะมันจะได้เกาะกัน
ติดมือ
ข้าวเหนียวลืมผัวค่ะ ติดมือค่ะ
อาจจะกินยากสักหน่อย แต่ก็อร่อย
แต่ก็อร่อย
ใครไม่ได้มาก็เสียใจครับ
เสียใจครับ
ไม่มีเหลือไม่มีเผื่อ
ไม่มีเหลือไม่มีเผื่อ
ไส้กรอก
อืม อร่อย ขอบคุณค่ะ อร่อยค่ะ เอาตักกินคนละช้อนคนละคำก็ได้
นี่ก็
อร่อย
เขาก็นินทาอยู่ว่าโอ้ผู้หญิงมันไม่ไขมา
มีเพิ่งมานะคะ
เพื่อนเอแล้วเพื่อนมาตอนแรกเพื่อนว่าถึงจะมา
ย่าน
หาเพื่อนแหละว่าเพื่อนตัดสินใจก็เลยบอกเอออย่าไปรับว่าเป็นอย่างเราคิดไปคิดมาคันนี้มาอะไรอ่ะเขาโจรเหรอ เขาปล่อยคนร้ายเหรอปล่อยโจรบอก
ใคร ที่ไหนคะ
ตอนไหน
พวกแบบพวก
มาแล้วกับมันนาทีแล้วก็เปิดใช่ไหม
เปิด
นี่เพื่อนมาร่วมวงอีกคนนะคะ พี่นุชค่ะ
<laughs> เสียหมดเลย
พอเดี๋ยวเห็นเนาะเดี๋ยวเห็นทางไหนอ่ะเดี๋ยวเห็นทั้งที่กับเห็นใช่ไหม
อร่อยไหมคะ
คนละแบบ แต่มันเป็นเหมือนกับสเต็กใช่ไหมเราไปกินโรงแรมจะเป็นสเต็กเนาะ
ใช่ ใช่ ไม่เหมือนหรอกมันเป็นสเต็กเลยล่ะ
อืม
มันคือสเต็ก
อยู่โรงแรม
เพราะมันเป็นเหมือนอันน้ำจิ้มของสเต็กนะ
ใช่
วุ้นมาย่างอีกแล้วเหรอคะ หมดไปแล้วเซตหนึ่งนะคะ
ต้องรอ
ย่างใหม่อีกรอบค่ะ
อาทิตย์หนึ่งเพราะว่าเขาสั่ง